ทา ทิ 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 ทา ทิ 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 ทา ทา ทิ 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 ที ทิ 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 ทา ทา ทีริ ทีริ ทิ ทีริ ทีริ ทิ ทา ทิ ทิ ทา ทิ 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 ที ทิ ทีริ ทีริ ทิ ทิ ทีริ ทิ ทีริ ทา ทิ ทีริ ทิ ทีริ ทีริ ทิ ทิ ทา ทิ ทา ทิ ทา ที ทีริ ทีริ ที ทีริ ทีริ ที ทีริ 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 ที ทีริ ที ทิ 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 ทา ทีริ ที ทิ ที ทีริ ทิ ทีริ ทีรี ทิ ทีริ ทา ที ทีรี ทิ ทิ ทีรี ริ ทิ ทิ ทา ทีริ ทีรี ทิ ทีริ ทา ทีริ ทิ ทีริ ทิ ที ทีริ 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 ทีรี ริ ทิ ทีริ ทีรี ริ ทา ทีรี ริ ทีริ ทิ ทิ ทีรี ริ ทีริ ทีริ ทีรี ริ ทิ ทิ ทา ทีริ ทีริ ทิ ทิ ทีริ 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 ทีรี ริ ทิ ทีรี ริ ทิ ทีรี ริ ทา ริ ทีริ ทา ทิ ทิ ริ ทีริ ริ ทีริ ทิ ทีริ ทิ ทีริ ทีริ ทีรี ริ ทีม ทีริ ทิ ทีริ ทีรี ริ ริ ทีริ ทีม ทีริ ทีริ ทีรี ริ ทีม ทีริ ทิ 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 ทา ทีรี ริ ทีริ ม ริ ทิ ทีริ ม ริ ทิ ทีริ ม ริ ริ ทีริ ทีม ทีริ ทีริ ม ริ ทา ทีริ ทีริ ทิ ริ ทีริ ริ ทีริ ทีม ทีริ ทิ ทีรี ริ ริ ทีริ ทีริ ม ริ ทีริ ทีริ ที ทีริ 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 ริ ทีริ ทีรี ริ ริ ทีริ ทีริ ที ทีรี รี ริ ทีริ ที ริ ทีริ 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 ริ ทีริ ที ทีริ ริ ลิ ลิ ที ลิ ที ลิ ลิ ที ลิ ที ลี ลิ ทา ที ที ลิ ที ที ลี ลี ลิ ที ลิ ที ลิ ที ที ลี ลิ ที ทา ทิ ที ลิ ที ลี ลิ ที ทา ทา ทิ ทิ ที ลิ ที ลิ ทิ พาเลต ทิ ที ลิ ที ลิ ที ที ลิ ทิ พาเลต ทิ ทิ พาเลต ที ลิ ที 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 ทิ พาเลต ทา ทา ทิ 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 พาเลต ที ลิ ที ลิ ทิ พาเลต ทิ ทิ ที ลี ลิ ทา ที ที ลิ ที ที ลิ ทิ พาเลต ที ลิ ที ทิ พาเลต ทา ทา ที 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 ลิ ที ลี ลิ พาเลต ที ที ลิ ที ลิ ทิ พาเลต ที ทิ พาเลต ที ลิ ที ลิ ที ทา ที ลิ ที ลี ที ลิ ที ลี ลิ ที ลิ ที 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 ลิ ที ลิ ทิ พาเลต ที ลิ ทิ พาเลต ทิ ทิ ที ลิ ที ลิ ทา ที ที ลี ที ทิ พาเลต ทา ที ลิ พาเลต ทิ พาเลต ที ลิ ที ลิ ทิ ที ลี ที พาเลต ทา ที ทิ พาเลต ที ทิ พาเลต ที ลิ ลิ ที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  พาเลต ที ทิ พาเลต ลิ ที ลิ ทา ที ทิ พาเลต ทิ พาเลต ที ทิ พาเลต ที ที ลี ที พาเลต ลิ ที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  ลี ลิ ทา ทิ ทิ ลิ ที ลิ ที ทิ ลิ พาเลต ทิ พาเลต ทิ พาเลต ที ลี ลี ที ทา ที ลี ลิ ที ลิ ที ลิ ลิ ที ลิ ที ลี ลิ ที ที ลิ ที ลิ ลิ ที ลิ ที ลี ลิ ทา ทิ ที ลี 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 ที ที ทิ พาเลต ที ลิ ที ลิ ที ที พาเลต ทิ พาเลต ที ทิ ลิ พาเลต ทา ที ทิ ลิ พาเลต ทิ พาเลต ที ทิ ลิ พาเลต ทา ทิ พาเลต ที ทิ พาเลต ทิ ลิ พาเลต ทา ทิ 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 พาเลต ที ลิ ที ลิ ทา ทิ ที ลี ลี พาเลต ที ลิ ที ลิ ที ลี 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 ที ลี ทิ พาเลต ทา ไม่ไหวแล้วครับอาจารย์